อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็เราเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็นเดือนที่เราพยายามที่จะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ นะฮะความหวังต่างๆนะครับที่จะให้ได้รับความเมตตาและที่สำคัญที่สุดก็คือ นะฮะเราต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงอภัยโทษให้กับพวกเรานะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะฮะเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เป็นบ่าวคนหนึ่งเป็นลูกหลานของนบีอาดัมนะครับแน่นอนไม่ว่าเราจะระวังแค่ไหนก็แล้วแต่ นะครับมันก็ย่อมมีความผิดพลาดนะครับที่อาจจะเกิดจากการตั้งใจหรือว่าพลั้งเผลอก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกกับพวกเรานะครับเป็น Hadith ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษให้กับเราในฐานะเป็นผู้ที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน โดยรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์ อันอบี ฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันซอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบัน กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิ นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกโดยรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์นะครับว่า มันซอมะผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นะฮะอีมานันด้วยกับความศรัทธาอย่าง เต็มเปี่ยม นะฮะไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดไม่ได้โชว์ใครนะฮะมีความศรัทธาต่อพระองค์นะฮะวะห์ติซาบันนะครับแล้วก็หวังนะครับในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกว่าจะทรงอภัยโทษให้กับ นะฮะความผิดของเราที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนะฮะ Hadith ต้นนี้เป็น Hadith ที่รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความหวังนะครับในเดือนรอมฎอนปีนี้หรือปีต่อๆไปนะครับที่เราจะมีความหวังที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลบล้างความผิดของเราที่ผ่านมาก็ขอให้พี่น้องนะครับได้มีความหวังแล้วก็ปฏิบัตินะครับในสิ่งที่เรานั้นได้หวังไว้นะฮะในการถือศีลอดด้วยความอีหม่านและหวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์